สนับสนุนข่าวโดย บริษัททราวิทย์เทวินจำกัด ในทุกๆ ปีเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูหนาวใกล้สี่แยกสัญญาณไฟบ้านโคกกบินบุรี จะเห็นหมวกไหมพรมสีสันสวยงาม รูปร่างแปลกตาจำนวนนับร้อยๆอัน มาตั้งวางเรียงรายเตะตาคนที่ขับรถผ่านไปมา แต่จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าทั้งหมดเป็นงานฝีมือจากคุณป้าวัย 64 ปี ในช่วงระหว่างสัญญาณไฟจราจรสี่แยกบ้านโคก ถนนสาย 304 ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี ฝั่งขาขึ้นจังหวัดนครราชสีมา เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงสั้นๆ แค่ 3 เดือน หลายคนที่ขับรถไปมาจะเห็นหมวกไหมพรมสีสันฉูดฉาดสวยงาม รูปแบบหลากหลายไม่น้อยกว่า 300 ใบ ถูกนำมาแขวนไว้ โดยทั้งหมดเป็นงานฝีมือแบบแฮนด์เมด ไม่ใช่งานเครื่องจักร แต่เป็นงานจากน้ำพักน้ำแรงของคุณป้าสุรีพิมพ์ประสาน ที่ใช้เวลาว่างมานั่งถักด้วยตัวเองทุกใบ ส่วนเรื่องแบบนั้น คุณป้าสุรีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าจำมาจากในหนังการ์ตูน ในทีวีหรือตาม YouTube บ้าง แล้วนำมาดัดแปลงปรับเปลี่ยนสีให้สดใสสวยงาม ซึ่งแต่ละใบแต่ละชิ้นจะไม่เหมือนกัน เนื่องจากทุกชิ้นทำด้วยมือตัวเองล้วนๆ รวมถึงสามารถทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้อีกด้วย โดยในแต่ละวันจะสามารถทำได้ราว 10 ชิ้น แล้วแต่ความยากง่ายของแบบ ราคาเริ่มต้นที่ 150-170 บาท โดยลูกค้าส่วนใหญ่ของป้าสุรีจะเป็นคนที่ชอบงานแฮนด์เมดและเป็นนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเจอ ก็จะแวะมาอุดหนุน บางคนซื้อใช้เอง บางคนก็ซื้อไปเป็นของฝากลูกหลาน เนื่องจากหมวกไหมพรมเมื่อใส่ลงมาแล้วจะปิดถึงหู สามารถป้องกันความหนาวได้เป็นอย่างดี ผู้ที่สนใจอยากซื้อไปใส่เอง หรือไปฝากลูกหลาน หรือแม้แต่จะเอาไปต่อยอดขายทำกำไร สามารถติดต่อป้าสุรีพิมพ์ประสานได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 088-945-5947 และ 082-675-9729
แล้ววันได้กี่ลูกฮะ
วันหนึ่งเหรอ แต่ก่อนมันก็ได้10 ใบอ่ะ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้มันก็ไม่ถึงละแก่แล้วอายุมากเกิน
ไม่ถึงแล้ว
ไม่ค่อย คล่องเหมือนแต่ก่อน
แล้วลูกค้าเป็นไงครับ
ลูกค้าก็ ช่วงนี้ ก็พอได้
อืม
แต่ก็ไม่ถึงก็ดี
เพิ่งเปิดตัว
จ้ะ
เพิ่งเปิดตัว
เพิ่งเปิดกัน
ตอนนี้เราก็ขายแค่ช่วง3 เดือนเหมือนเดิม
จ้า
เหมือนเดิม แล้วราคาเป็นไงครับ
ราคาก็ราคาเดิม
เริ่มที่เท่าไหร่ฮะ
150
ไปจนถึง
170
170แล้วแต่ไซส์
จ้ะ